บ่มีเงินส่งมาให้ลูกเลยว่ะ เนี่ยเพราะว่าเคยฝันข่อยเกิดขึ้นมาว่าไปอย่ามาเว้าได้เถอะข่อยว่าอีแม่อีเลยคักก็เขากำนั่นมันน่ะว่าจังซั่น
ครับ
มันบอกข่อยไปซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนมันน่ะเป็นอยู่
เสียเป็นแสนเป็นล้านในบางงวดนี่
บ่มันว่าสิมันกะ
แก่ขึ้นเลย
มันการสิมันว่าสิกาเบิดตัวละ1,400 ป้าดอีจ่ามาอีลูกสาวเพิ่นว่า
ครับ แล้ว
อีแม่หั่นนะเจ้าสิมีเงินฝากไหมหมูข่อยกูจะเอาเงินแสนฝากแม่ให้สู
<laughs>
ไปว่าเพิ่นบ่ขึ้น
เอาก่อนใหญ่เลยแม่นวะ
มันบานฝันคักเนาะมันเป็นจริงเนาะอันมาไม่ยิ่งเนาะ
ครับ
บอกคักเห็นมันว่าบ่ได้บอกหลายตัวสั่งบอกตัวเดียวตรงๆเลยมันว่า นี่ว่าบอกได้ถอกข่อยว่าเมื่อคืนเนี่ยว่าบ่เว้าได้แม่ ซื้อเด้อไอ้คุณทั้งหายข่อยว่าอย่าไปบอกยายเด้อแล้วสิซื้อหนัก
ครับ
เอ้ย ว่าเว้าเขาว่ามาอีหลี
<laughs>
ว่าอีหลีว่าล่ะ
ว่าอยู่ใหญ่สิกินหอดแล้ว
ว่ายายเซ็กซี่แท้ คือเซ็กซี่แท้สุดเนี่ย เอาสุดนี้
บ่เซ็กซี่จังไดคนคือก็ขึ้นมาอยู่นี่
อายุตรงไห้ตรงหน้าเขาก็ขึ้นมา
เอาสุดนี้เอาสุดนี้เอาสุดนี้ว่าคือเซ็กซี่ฝ่าวทายเล่าลูกเล่าสิหายว่าเล่า
จากโลกะ <laughs>
ว้าย
เซ็กซี่แหละ
เด้บ่ นุ่งเสียนุ่งผ้าก็มาใส่สุด
ครับในความฝันเพิ่นบ่ครับอันนี้
มันมาใส่สุดจริง
ครับ
เพิ่นน่ะลุกมาตั้งแต่ตี 3เพิ่นว่าเพิ่นดีใจหลาย ข่อยว่าอย่าเว้าหลายถอยจากมันเบิด
เพิ่นฝันบ่
มันว่าเป็นไม่ยิ่ง
ว่าจังไดนะแม่
มันเป็นไม่ยิ่งเป็นจีนขึ้นไปขั้นใดพูนตึกสามชั้นน้ำเขา
ค่ะ
ใส่สุดมันมาเป็นคือเฮาเก๊กกินอยู่มันว่า บัดนี้
ค่ะ
ถามนะโอ้ยบอกลูกบอกหลานแล้วบ่บอกเลยทีเดียวมาที่แล้วยางลงบันไดมาแล้วบอกความเหนียว
ครับ
ว่า
84ข้างล่างระหว่างสิแล้วก็แล้วเลย84ข้างล่างระหว่าง
บอก
ข้างล่าง84 ระหว่าง
บอกแบบสัดๆได้บ่
บอกคักคักเพิ่นก็เรื่องโทรมาหาข่อยที่ซื้อมีเขียวพันคูณพันโอ้คือคักกัน
ค่ะ
ที่นางแพทย์ก็ได้ว่าแม่อย่าซื้อหลายบ่มีเงินส่งมาให้ลูกได้ว่าซั่นกูสิหาให้ดอกว่าซั่นมันว่ามันขึ้น
<laughs> เดี๋ยวเงินแสนไปให้นี่ล่ะติ
มันว่าอีหลีบ่เคยคักมันมาบอกค่ะ
ค่ะ
ครับ
มันมาเป็นไม่ยิ่งเป็นคือเก๊กเป็นโยนมา
บอก
ลงมาสั่นสามมันได้ว่าบอกลูกบอกเจ้าในท้อนมันว่า
โอ้
กะบ่ปากมันมาบ่ลงมาจากปันไหนลงมาบอกความเดียว84ข้างล่างแล้วก็วางสิไม่ยิ่ง
ผู้หญิงหรือผู้ชาย โอ้ขนลุกเลยว่ะ
มันว่า
โอ
ห้ามไงแม่เจ้าเห็นบ่เก๊กกินอยู่จังซั่นน่ะมันว่า
้ ก็คือเจ็กเลยแม่นบ่แสดงว่า
ครับ
เก๊กเขาตัว
เจ้าที่สิเป็นเจ็กเนาะ
มันว่า เพิ่นว่า อีแม่ข่อยสิซื้อ1400คูณ1400จักพันขึ้นมา ข่อยมามันมาขึ้น
<laughs>
โอ้ยยังแม่นอาม่าอยู่เนาะ
อ๋อเอาเงินแสนเนี่ยเนาะเพิ่นเนาะ
แม่
มันว่า
ยังแม่นอาม่าอยู่ส่วน
ครับ
มันว่า
มากคนที่บอกเลขอีหยังอาม่าอากงอีหยังว่าจังซี้นะ
ย่านแม่น่ะใส่สูทสีแดงคือเก๊กอยู่มันว่าเฮ็ดผมขึ้นคือมันจักเก๊กอยู่มันหาว่า
ครับ
ค่ะ
ซั่น
ค่ะก็คนจีนเนาะแม่เนาะ
เว้าโดนเว้าหลายผัวได้ว่าอย่าเว้าโดนได้ย่าสิซื้อหลายเด้แม่อย่าซื้อคักเอามากูสิซื้อเดียวคันว่าจังซั่นก็ได้ว่ามันขึ้น
<laughs>
ค่ะ
เพิ่นโทรมาบอกเหมือนใดยาย
มันขึ้น
โอ้มาเมื่อคืนบ่
มันฝันมันขึ้นว่าน
ฝันเมื่อคืน
โอ้ฝันเมื่อคืนว่าน
บ่ซิดหน่อย
ก่อน
ครับ
ขึ้นว่านคือวันบอกมันขึ้น
โอ้เพิ่นฝันวันพระ
ฝันสิหน่อย
มันว่าอันสุดงามงามมันว่า
ก็เลยโทรมาบอกเจ้าเมื่อวานนี้
เมื่อคืนนี่
อ๋อเมื่อคืนนี้ ค่ะ
ได้ตัวเดียวนี่นะ
ตัวเดียวบอกตัวเดียวข้างล่างตัวเดียวคนว่า
ครับ
เว้าความเดียว
84
เพิ่นเน้นข้างล่างพร้อม
84 ข้างล่าง
ข้างล่างเนี่ยมันเอาข้างล่างแต่ว่า
โอ้ครับครับ
มันวางเสียว1,400คูณ1,400จักบาทมึงว่าสิปึกแถวข่อยก็ว่าจังซี่ ข่อยอยู่ซื้อมันมีเขียวได้สั่นว่ะ
1,400
มันวางสิซื้อนักมันว่าไผมาห้ามก็บ่ฟังไล่บ่ได้ก็บ่อย่ามาห้ามกูเขาว่าอย่างเพื่อน
ค่ะ
<laughs> หามาฟังเลยเป็นว่าตัวนี้
ลูกสาวลงมาเป็นหยังอีแมวว่าซั่นเจ้าวิจว่าฝันคักตัวตาดาวหมดเงินมึงอยากซื้อมึงอยากซื้อมันว่า
งามอยู่ได้ล่ะ 84ก็คักอยู่
แปดจีนว่าข้างล่างบ่ได้ว่า
<laughs> ข้างล่างพร้อม
ข้างล่างโตเดียว
โอ้
ครับ
บอกเลยว่าข้างล่าง
บ่ว่าบนบ่ยังว่าล่าง
โอ้บอกข้างล่างตัวเดียวโคเหลอ
ยางลงมาเนาะมันว่าใส่สูทกินจับขั้นใดมาหมองเขาขึ้นแม่นบ่
ค่ะค่ะ
ครับ
จับลงมามันบ่ จ่าก็เลยว่าบอกลูกบอกหลานเนี่ยพี่น้องมาทุกข์มาหยากเด้บ่ปากมันบ่บ่ปากเด้
ที่
ครับ
ยางคอ
แรกบ่ปาก
บ่ปาก
ในความฝันเพิ่นเห็นนั่นนะครับ
ได้จับขั้นใดลงมาเลาะสิลงมาต่ำๆมาว่าไงแปดซี่ข้างล่างแล้วว่าจังซี่แล้ว
ส
ครับ
ก็ย่างลงมา
าธุ บ่แน่เด้เนาะแม่เนาะ
เพราะว่าคนสิซื้อน้ำมันตัวละ500ลองมันบ่หลายตัว
เนาะครับเนาะ
คนซื้อมัน
คืออยู่แม่เอ้ย
มันว่าคักเนาะมันว่าเนาะ
เอาก็ว่าบ่แม่นฝันคักฝันแน่เนาะ
โอ้ยมันว่าเมื่อคืนเว้าวนไหนผัวเว้าหลายฮอด3 ทุ่มนี่แม่ไปนอนบ่ให้กูเว้าอีกแน่กูสาใจกู <laughs> เอ้ยข่อยบ่จัง
<laughs> ให้บอกอีกเนี่ยติ
บ่คนฝันก็ฝันคักอีหลีเนาะ
บ่มันว่าอีหลีมันเป็นแม่ยิ่งใส่สูทจีนมันว่าใส่สูทคือแกกินอยู่สีแดงมันว่า
ค่ะ คันบ่ฝันคือบ่ฝันได้คนคันฝันนี่คันฝันคักฝันแน่
มันว่า มันฝันคักก็พังไงแบบบ่คืออีพ่อบอกเด้มันว่าแล้วเป็นจีนมันว่าเนาะ
บ่
ใส่สูทมันเป็นแดงยุ่มยุ่มหน่อยว่าเก้าผมขึ้นที่แรกมันบอกถามอยู่พันบ่ปาก
อืม ครับ
คนจีนมวยผม
เฮ้ยผมละใส่อีหยังคือเก๊กอย่างอยู่มันว่าสั่น
ครับ
สีแดง
สุดอันนั่นล่ะสุดเหี่ยวอะ
แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างดีชุดงิ้วพุ่นนะเนาะ
สูทนิ้ว
สุดโบราณ
โอ้
แดงๆ
พางพายอะไรเนาะ
แสดงว่าเจ้าที่เพิ่นก็เป็นองค์แบบอันนั้นอยู่เนาะครับเนาะ
ก็สิแม่นก็บ่จักดอก มันว่าเนาะมันก็ได้ว่าผู้ขาคอมันเพิ่นก็บ่ปากอีเมียก็บ่ปากป้อมใดก็บ่ปาก
ครับ
บัดลงมาค่อยๆจับคนใดย่างลงมาลงมาลงมาต่ำๆสิลงมา
ครับ
ก็เลยเว้าความเดียวแบบที่ข้างล่างแล้วว่าจังซี่มันว่า
ว่า เว้าส่ำนี้แล้วเศร้าเลย
ครับ
เศร้าเลยว่า
แปดซี่ข้างล่างเลยโอ
ก็ย่าง้ป้ามันว่า
บอกพร้อมว่าข้างล่างพร้อม
เพิ่นก็ตื่นบ่บัดนี้
เฮ้ยมันก็โทรมาเว้าหลุนไว้ผัวจนหายเนาะมื้อคืน
ค่ะ
เอ้ยอย่าเว้าคักไร มึงบ่เว้าก็ยามึงบ่ซื้อก็ตั้งหัวมึงกูสิซื้อมันน่ะว่า
ซื้อบ่ซื้อแล้วฝันคักฝันแหน่สิว่าสิแหล้วเนาะแม่
กูฝันคักปานนี้ กูสิซื้อให้มีเขียวสิโทรหาไอ้เขียวก่อนไอ้เขียวประท่านเขียวปาก
เอ้าคนเฮามันฝันคักปานนี้มันบ่ซื้อบ่ได้เด้เนาะ
เฮาบ่ฮู้จักมันหาว่าคักเนาะ
ค่ะ
มันไว้ไม่ใส่สุดสีแดงเว้าแล้วก็เว้าอีกเว้าแล้วอีกผัวได้หายอย่ามาหายกูเป็นน้ำมึงนี่ล่ะกูบ่ได้เงินหามกูมันว่ากูบ่หายพ่อมาหามเด้อบัดมันว่า
เพิ่นหายแฟนเพิ่นบ่
ถือว่าถือกูอย่าบ่ต้องเว้าแล้วขุนบ่ต้องปาก
ครับ
ถึก
บ่ถือมันก็อย่าถือมันก็วางเสียมึงขึ้น
ค่ะ
ผัวมันก็ได้บายมึงอย่ามาเว้าน้ำกูกูสิซื้อ ไอ้เกี้ยเดี๋ยวมาว่ะ
<laughs> หามบ่ฟังมัก
บ่มันว่าอีแม่ข่อยบ่เคยฝันจ้า เที่ยวข่อยมาอยู่นี่มันว่าเนาะบ่เคยฝันนั่นว่าเทียจังซี่
เออ บอก อื
มันว่าแม่ไอ้ทำ
ม
ครับ
มันว่าอีแม่ละแต่งตัวงามคักแท้มันว่าพุ่นลง
อืม
บ่เคยฝันแบบนี้คือคล้ายๆว่าเจ๊กจีนเจ้าที่เพิ่นนี่แหละเนาะมาหาเนาะ
มาแต่สั่นสาม มันว่าขึ้นไปหาเขาเขาก็นอนอยู่สั่นสามก็ขึ้นไปพุ่นเน้นว่า
ค่ะ
มันก็ได้ว่าขอสวดมันกลางคืนมันสินอนกับมันก็อธิษฐานอยู่บัดมันก็แล้วมันได้ฝันว่าฝันเห็นเพิ่น
อืม
ขอเรียกนั้นเพิ่นบ่บอกที่แรกบ่ปากเลย
ค่ะ ค่ะ
มันว่า
ครับ
ยุ่มย่อยเนาะคอยจับขันไดลงมามันว่าแม่คนขี้ครูขอย่านแม่มันหยังข่อยก็เลยว่ามันขึ้นมันว่าอีแม่อย่าว่าบ่ซื้อเลยอีแม่เด้อเด้ออยู่มื้อคืน
ค่ะ
มันว่ามันฝันคักมันก็สิคักตัวเนาะไอ้ซ้ำจังสิเว้าเนาะ
ครับ ครับ
มันว่าใส่ชุดแดงม้วยผมมันว่า ถามในที่แรกถามเพิ่นก็บ่ปากคอยจับบันไดลงมาว่า
ครับ
คอยลงมาคอยลงมาบัดสิเว้าความเดียวมันว่า
ครับ
เว้าแกล้งเถอะเนาะอีแม่เพิ่นว่าซั่นเพิ่น
<laughs> แจ้งคักว่ะ
ไว้ข่อยซื้อจังใดเพิ่นว่าซั่น ข่อยสิ
โอ้ยก็เว้าคักแล้วเนาะ
มันว่าเว้าคักเนาะ
84ข้างล่าง
บอกความเดียวบ่เว้าไปหลายคำความเดียวมันว่า
โอ้คืออยู่เด้แม่
โอ้เจ้าที่มาให้เพิ่นคักๆอันนี้เนาะ
สุดมันหน่วยมันว่า
เนาะยายเนาะผมว่าเจ้าที่เพิ่นน่ะนะ
แสดงว่าอัน เจ้าที่น่าจะเป็นอาม่าบ่ฮึ
เอามาจดหรือเขาเจ้าสามสั้นบักไงผุนว่าบ้านบอกว่ามันบ้านเป็นหน่วยสามสั้นผุนมันถ่ายไม่กว่ามึง
โอ้ข้อยว่าเจ้าที่นี่แหละแต่อาม่านี่แหละข้อยว่า
มัน มันวางก็บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจังซี่จักเที่ย
เธอแรกหวน ฝันเธอแรกก็บอก
ครับ
สองตัวล่างเลยเนาะ
ตัวเดียวมันว่า
อืม เพิ่นให้น้อยๆตัว
มันได้ถามเพิ่นแม่เก็บตังค์มาอยู่บ่มันบ่มาหรอกข้าเฮ็ดเทียนก็ว่าคันมากูก็บอกว่ามากูก็บ่บอกใจบอกกอกมา
มาอยู่ให้ตั้งใจสิมาหลายมื้ออยู่
อี หัวใจโตไว้
ข้าตะคุยกับสร้าง
มันว่าเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับ
ว่า
อีแม่หามันถือก็บอกเราเนี่ยหาเราใหญ่เราถ่ายไก่ตัวให้เราเสือได้หลายบ่ ไปมาเมื่อคืนเนี่ย
<laughs> คือ
บอกเราอยู่ซ้ายอยู่บ่
สิ
ซื้อ
มา
ไป
แล้วละยาย
เพราะว่ามันบ่มาเพราะว่า
เลขบ่หลายโตผมก็ซื้อเดี๋ยวผมก็จัดเดี๋ยว
มันว่าตัวเดียวเนาะ
แม่น
อีแม่
ครับ
เว้าแล้วก็เว้าเว้ารู้ไว้เพื่อก็ได้หายอีเว้ารู้เลยถอยจากมันไม่
ผมก็จัดตัวละตา
กูคือเห็นความฝันกูเนาะกูก็ดีใจ
เลขบ่หลายโต
ลูกมาอาบน้ำแต่ตี 3น้อยซ้ำมันมาเนาะเขาดีใจแล้วของลูกเขาอาบน้ำแต่ตี
ครับ
3 ข่อยว่า
แบบว่าดีใจว่าเจ้าของฝันคือสิแม่นคักหั้นนะ
อาบน้ำว่าละตี 3ลูกว่าไอ้แม่เฮ็ดอีหยังมาสิอาบน้ำเลยกูดีใจกูหั่นมันก็มานั่งมันว่าคือเห็นแต่ความฝันดีใจมันว่า
บ่คักเลยเนาะ
มันบอกคัก
อ๋อ
มันว่าอัน
84ข้างล่างเด้อว่าติ
แผลดีข้างล่างมันว่า
บอกหลายโตเขาว่าบอกสองโตแขน
มันสิซื้อบ่ ตัวเดียวความเดียวมันว่า
ว่าใหญ่เนาะ
อืม
หามันคิวของมันเนาะ
สองโตแขน
แต่มันยังว่าเห็นเป็นตัวว่าบ่เห็นเป็นตัวมันน่ะเป็นสุดจีนมันว่าเพิ่นเฮา
นี่
ค่ะ
ก็กูว่าว่าผัวหายอยู่เมื่อคืน อย่าไปบอกได้อีแม่หลายแล้วสิซื้อหลายเด้ห่วยแล้วก็เฒ่าแล้วตัวแล้วก็สิซื้อพอฟังเล่านั่นตัวว่าซั่นเมื่อคืน มันโทรมามันบอกถึงมาฮอด3 ทุ่มเนาะ
ค่ะ
ครับเนี่ยอยู่
อีแม่ข่อยมาดีใจหลายแท้ว่า
อืม
เด็กความฝันเป็นตะสื่อมันมาหลายโต
ข่อยอธิษฐาน มันว่ามันมั่นใจของมัน ได้ยินว่าใส่ชุดสีแดงมันว่าสั่นใจคือเก๊กเด่นอยู่ยุ่มย่อยมันบ่
โอ้ย่านเลขเขาอยู่บ้านนี่ใส่ชุดสีแดงพร้อมแหม
สีแดงมันว่าอันจงมาเก้าผมขึ้นมันว่า
เนาะ คนจีนเนาะ
ที่แรกมันขอเพิ่นกับบ่ปากเขาค่อยจับขั้นไหนมาลงมามาค่อยค่อยตูดลงมาจับลงมาจับลงมา จับลงมามันว่า
เห็นแต่อยู่ในหนังแล้ว
บาดนี้แล้วมันว่ามาหอดกลางขั้นใดวางสิหันหน้าขึ้นไปแปดซี่ข้างล่างแล้วว่าจังสิ
นะขึ้นไปเราบอกเลยว่าติ
หันหน้ามันเอาสิลงมาแต่เชิงเฮียนสิลงมาตารางเพิ่น
เพิ่นสิลงมา
ขึ้นสั้นสูงแล้วสิลงมาตาราง
ค่ะ เราแนมมาเราเลยบอกว่าติ
เพิ่นดีใจตีสามเพิ่นฝันได้เพิ่นหูเมียเพิ่นดีใจพวกแม่จ๋าจ๋าเฮ็ดอีหยังกูดีใจยังมาบอกน้ำกูมาอาบน้ำโตกโตก <laughs> อาบน้ำแต่ตีสามเต็งตัว
แต่ว่าคือแม่เลย
โอ้แสดงว่ายายมั่นใจคักเนี่ย
อาบน้ำเต็งตัวมันขึ้นก็ขึ้นเดี๋ยวหัว
<laughs>
ว่า
ยายมั่นใจแล้วตนนี้
เนอะ มันมาเนาะข่อยก็บ่เป็นอะไรจ้ะโอ้จักเลยแม่ข่อยมาอยู่นี่
คือได้หนูว่าคืออยู่เด้
มันมาข่อยมาอยู่นี่ข่อยบ่คันได้เห็นฝันเห็นอันผู้หญิงที่จักเทียมเป็นกินมันมาเป็นเก๊กเลยอยู่มันว่าจันเนาะ
ส่วนมากก็ฝันเห็นอย่างอื่นบ่เห็นแบบคนเจ็ดคนจีนสิเนาะ
ก็สิแม่นเจ้าของบ้านเขาเจ้าก็บ่จักแล้วเนาะ
ไม่หนูก็ว่า
คนมาอยู่เป็นเก้าคน10คนอยู่บ่ได้เนาะมันอยู่ได้ผู้เดียว
เอาหนูว่าแม่นแล้วแม่นเจ้าที่เขาแหละมา
เจ้าที่นั่นล่ะ
โอ้ยแม่นฝันเห็นเพิ่นนี่บ่ธรรมดาได้แม่
โอ้ยมันว่า
น้อยนักเด้อคนสิฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทาง
มันว่าฝันคักฝันแหน่มันก็คอยเว้าพอเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อีแม่ก็ฝันคักเนาะไอ้คุณมาให้ข่อยเพิ่นว่า อัน ซื้อก็ซื้อคนเดียวอย่าหามเด้อคุณหามเพราะว่าหามกันเงินเหรียญไผเงินเหรียญมันว่าจังซี่
อื
มันว่ามันฝันคักนี่ข่อยสิซื้อเสียนว่าละพัน1400คูณ10
ม 14คูณ14เลยว่าติ
โอ้ยจ่าอย่าว่าบ้านนอกหลายนอกข่อยว่าข่อยสิซื้อ1400คูณ1400หมอว่าโอ้ยอย่าไปซื้อหลายๆข่อยก็เลยว่าข่อยมั่นใจข่อยสิ เพราะว่าสิเอาตัวละร้อยไปก็สิหลายแท้เนาะบ่ซั่นมันว่าเมื่อคืน มันใจมันว่า
เพิ่นมั่นใจละ
มันว่ามันสิมั่นใจมันร้อยคูณร้อยใบจักหมื่นคือมันว่าจักพันเงิน <laughs> โอ้ยก็จักละเนาะกูบ่จักข่อยก็เลยว่า
เอา 1,400คูณ1,400โหลดบอกคนว่า
มันว่า ข่อยว่าเสียวแม่นร้อยใบพุ่นมันว่าซั่นเมื่อคืน มันก็นั่งเว้าเนาะ แม่อย่าฟ้าข่อยว่าน่ะเศร้าเว้าข่อยดีใจจนฮอด3 ทุ่มเนาะแต่กินข้าวแลงก็
ครับ <laughs>
ว่า ผัวก็นั่งผัวก็ว่ามันแม่นอยู่บ่ละอีหวันห้อยฝันไปเพราะมันบ่อยากซื้อก็บ่ซื้อหามมาบายเงินกูวางใจได้เว้ากันโอ้ยก็อยากมาขึ้น
หามาบายเงินถือเลขเด้อบ่
เด้นอนอยู่ว่าอีแม่อย่าซื้อหลายเด้อบ่มีเงินฝากมาให้ลูกเลยกูเมื่อดอกเงินฝากไม่ให้สู้
เดี๋ยวจะเอาเงินก่อนมาให้เป็นแสนหน่อยสิ
มันว่าบ่เคยฝันจักใหญ่ทำมันว่า
ครับ
จึงว่าคนข่อยว่าข่อยก็สิซื้อน้ำมันมันบอกตัวเดียวแม่
ชื่อมันก็สิอ่านเนาะอยู่
ไม่ข้างล่างเนาะมันว่าบอกแกล้งบอกคักนี่
ฝันคักฝันแน่เนาะ
มันบ่หลายตัวเนาะใหญ่เนาะ ไอ้ความฝันบ่หลายตัว
ฝันคักฝันแน่
ฝันคักเนาะมันว่าฝันคักก็กับนั่นมาบอกมัน
ครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นความฝันของน้องจาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้โทรมาบอกคุณแม่เน่านะครับ ในความฝันเพิ่นก็มีผีเจ้าที่มาบอกเพิ่นเป็นเลข84ล่างนะครับ84ล่างนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขความฝันของน้องจาก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่1กันยายน2564นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100%เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปห่างไกลจากโรคร้ายโควิดกันทุกคนเด้อครับเด้อขอให้โชคๆมันๆสวัสดีครับ